สวัสดีครับผมเชฟอ๊อฟเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย ใครที่ชื่นชอบเนื้อหมูนุ่มๆ ฉ่ำๆ พร้อมซอสรสเด็ดในช่วง Taste of Chef อร่อยสไตล์เชฟกับ McCormick ต้องเจอกับเมนูนี้ซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งปาปริก้าครับ พระเอกในเมนูนี้ก็คือ smoked paprika ของ McCormick มีรสชาติเผ็ดอ่อน ช่วยเพิ่มสีสันให้กับทุกเมนู เข้ากันได้ดีกับอาหารประเภทสตู พาสต้า ผักย่าง และการทำซอสหมัก มีรสชาติโดดเด่น ใช้เพียงนิดเดียวก็ช่วยเพิ่มความเข้มข้นและความเผ็ดให้กับซี่โครงหมูของผม ปกติผมใช้ในอาหาร Spanish แต่วันนี้ผมจะทำอาหารในสไตล์ไทย twist ครับ เริ่มด้วยตั้งกระทะผัดกระเทียมหอมใหญ่ให้พอหอม ใส่ซี่โครงหมูสับปะรดและน้ำเปล่าลงไปตุ๋นทิ้งไว้ สี่สิบห้า นาที ปรุงรสด้วย smoked paprika และวัตถุดิบทั้งหมด ครบเวลาแล้วนำซี่โครงหมูออกมาเข้า air fryer อีก เจ็ด นาที โรย smoked paprika และงาขาวให้ทั่ว พร้อมเสิร์ฟครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การทำอาหารให้อร่อยจะไม่ยากอีกต่อไป แค่มี McCormick ติดครัวไว้ก็เหมือนมีเชฟมืออาชีพที่บ้านเลยครับ
ผลิตภัณฑ์เครื่องเทศตราแมคคอมิก